นัง่งตรงนี้่ะนนั่ยนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะนั่งอยู่ตรงนี้ว้าวเยลีบิกนะคะเดี๋ยวนั่งนั่งรถลิชาแล,นะ <c oughs> ล,ล้วนะคะร ไปเลยเอ้ยไอชาไอชามีทูปีมีทูปีโอ้เลบูเลบูช็อกบ๊อกเลบูจูสเฮ้ไอชาจูสโอ้โหจิปุรีปูรี I อ a n t ท o อ a t อะไรปูรีไอต่อ

Dexter. Like mm. wow. Oh, my God. Wow. Dexter. Oh, right. today. Ah, this is real Bangladeshi. What you answer them? I she said oh. he said why you answer long you <laughs> I understand you can not see me my mm, both they will show aisha Small baby such a good อะไรี่โคสเหรอออทูมัดบกเีนิ็ทนี้ออันนี้จะให้ดูนะคะจะให้ดูเอจะให้ดูอันนี้คืออันนี้คือแบบประมาณ5กิโลนะ คือยังไม่ทั remember, see, ่วนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นหลังคาตรงนู้นเห็นไหมคะพอแล้วอได้ล้ะใจดีลเดชเดนะ้าไหร่นะดีลช o n สองเซนโอ้อด এরিক যে কই যাইতো আচ্ছা জানগাতেলে দেখতে দেখতে ভিডিও করেন বুরিয়া করো হা হা อันนี้เหมือนแบบว่านายฮอยทมินนะที่เขาเอาวัวมาแล้วก็มาค้า,าวัวน,นะ่นนะใครที่เคยดูละครนาย้อยทมินบ้างคะถ้าใครเคยดูนะเอ่ออันนี้มาคอมเมนต์มาหน่อยนะคะนาย้อยทมิน <c oughs> คือชอบมากเลยและนี่คือแบบว่าบรรยากาศ <c oughs> เป็นบรรยากาศ <c oughs> จริงๆ <c oughs> เลยนะคะสําหรับที่แบบว่าตลาดค้าวัวนะ <c oughs> ดูสิแบบคือครั้งแรกในชีวิตเลยนะโอ้โหแบบมีหลายไซส์ให้เลือกมากมายเลยนะคะบบใครที่บบดูวัวเก่งๆเนี่ยนะคือเขาจะเลือกไซส์ได้แบบว่าโอเคแล้วก็เนื้อก็จะแบบว่าอร่อยอีกมากเลยนะคะแต่ว่าเรานี่ก็เลือกเป็นแบบว่า กะเกนเอาไซส์ที่ราคาที่เราพอรับได้นะคะแล้วก็ไซส์โอเคอวบๆนิดนึงไม่อ้วนเกินไปอย่างเงี้นะคะถ้าอ้วนเกินไปก็จะเป็นแบบมีแต่ไขมันนะเนาะ,ะสุดแล้วนะคะทางนี้สุดทางนี้สุดแล้วนะคะ Oh. just <laughs> time. <laughs> I want to take pictures here with